ผมชอบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์เพราะอะไร เป็นพระที่อ่า ดูง่าย พระที่ถึงยุคหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ต้องมีอายุเกินหนึ่งร้อยสามสิบหกปีขึ้นฮะ เพราะว่าหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ท่านเกิดในยุครัชกาลที่หนึ่ง เกิดในยุคเดียวกับสมเด็จพระจันทร์โตคำลังสีครับท่านมรณภาพเอ่อท่านมรณภาพในปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ดฮะ พระที่ถึงยุคหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์พิมพ์ทรงจะไม่จะไม่ไม่จำเป็นต้องสวยครับพิมพ์ทรง จะโกกูคาคาเห็นไหมแบบนี้ แล้วเขาจะมีธรรมชาติของความเก่าเขาจะมีการยุบเหี่ยวย่น แล้วก็พิมพ์เนี้ยพิมพ์หลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ก็จะมีสร้างอยู่สามเกจิครับ แล้วก็จะมีหลวงพ่อปานวัดเครือวัลย์ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของพระสมเด็จโตเอ่อหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์เออ แล้วก็จะมีหลวงพ่อถันวัดเครือวัลย์ฮะ ที่สร้างแต่พิมพ์ทรงจะสวยและความเก่าจะไม่ถึงยุคครับ ไม่เหมือนหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์หลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์เนี่ยพิมพ์ทรงจะไม่ค่อยสวยครับ การกดการสร้างพระจะไม่ค่อยสวยเห็นไหม จะไม่ค่อยสวย ดูธรรมชาติดูความเก่าให้เป็นครับ แม้แต่หลังแบบก็เหมือนกันนะ หลวงพ่อปานกับหลวงพ่อแก้วก็เหมือนกันครับแต่เรามาดูความเก่าทีนี้ แต่ถ้าสวยๆก็เป็นหลวงพ่อปานวัดเครือวัลย์ที่ท่านสร้างครับผิวเรียบตึงรัก เรียบ แต่ถ้าเป็นหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์รักเขาจะมีการหลุดร่อนแล้วจะมีความเก่าเห็นไหมครับนี่ธรรมชาติความเก่าของรัก เนี่ยเขาจะใช้ทาเอาแล้วจะเป็นรักน้ำเกี้ยงด้วย อันนี้จะเป็นรักน้ำเกี้ยง เดี๋ยวส่องให้ดูเนื้อธรรมชาติความเก่า ดูดิ ผงพุทธคุณชัดเจนครับ จะมีไม้มงคลด้วยครับ เขาเรียกว่าเครือไก่กุ๊ก วัดเครือวัลย์ก็ ขึ้นชื่ออยู่แล้ว เครือไก่กุ๊กเต็มวัดอ่ะ แต่ก่อนเป็นวัดร้าง
กินของหวานก่อนนะ
นี่ทีเด็ดทีเด็ดเห็นไหมดูรักดูคราบรักเก่าๆดูคราบรักเก่าๆธรรมชาติไหมครับเห็นไหม เห็นการยุบเหี่ยวย่นไหมครับนี่คือธรรมชาติเลย ธรรมชาติของความเก่าเลย พระที่จึงยุคหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์เราต้องดูให้เป็น เนี่ยเห็นไหม การยุบเหี่ยวย่นต้องมีครับ การยุบเหี่ยวย่นต้องมีเห็นไหมอันนี้จะเป็นรักน้ำเกี้ยงครับ เป็นพระแบบนี้ เขาเรียกว่าเนื้อผงคลุกรักครับแล้วก็ ทาด้วยรักน้ำเกี้ยง เราจะมีความเก่าธรรมชาติอันนี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่ นี่สวยไหมครับสวยไหมนี่คือธรรมชาติของความเก่า ใครเจอพระแบบนี้ท่านเช่าได้เลยครับ การเล่นพระของผมการตรวจเช็คทางหลักวิทยาศาสตร์ครับแท้ด้วยหลักวิทยาศาสตร์ โอ้โหนี่ทีเด็ดเลย อ่ะ นี่อีกองค์หลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์